สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเจอกับกอล์ฟพานัวนะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดเมนูไก่อบปี๊บนะครับ สูตรโบราณ ขั้นตอนแรกก็เอาไก่มาล้างน้ำให้สะอาดก่อนเด้อครับ น้ำเดียวบ่พอเด้อครับ ใส่อีกน้ำหนึ่ง ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยหอมแดง สับ สับลงไปแบบบ่มีหลักสูตร ตามด้วยพริกไทยดำ บาดนี้ก็ได้เวลาตำเด้อครับ ต่อไปก็ได้เวลายองเด้อครับ ให้น้ำนัวมันเข้าเนื้อไก่
เก็บไว้ดี รอบนึง
ซิ่ง โคตรวิ่ง
ดังไฟเตาถ่านต่อเด้อครับ บาดนี้ ใส่เข้าไปครับ ไม้อ่อยไฟ ตามวิถีชาวบ้านเลยครับ ตามด้วยถ่านดำนะครับ
ผู้ซอยเชฟเพิ่นก็มาหุงข้าวให้เด้อครับ ผมก็มาตรวจความเรียบร้อยอีกรอบ ขั้นตอนต่อไปผมก็เฮ็ดแจ่วพริกไว้จิ้มครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆ ครับ
ต่อ เพิ่งกดอัดได้ไหม เสียบแล้ว เอาไหม โอ้ บ่ได้จังมาเสียบซ้ำ
เตรียมตะแกรงเด้อครับ เอาไก่มาขึ้นเตาต่อไปครับผม
บ่ มันบ่ได้ มันเดือด
เอาปี๊บมาคลุมเด้อครับ รอประมาณ 25 นาทีหรือสัก 1 ชั่วโมงกำลังดี ไฟบ่อ่อนปานใดครับ ได้เวลาเปิดปี๊บขึ้นแล้วครับ มาลุ้นกันว่าหน้าตาไก่สิออกมาเป็นจั่งใดครับผม
โอ้ ได้แล้ว
เกือบไหม้พี่ เกือบไหม้
หน้าตาใช้ได้บ่ครับพี่น้อง เป็นตากินบ่ครับผม กดอัดบ่ทันฉีกไก่ไปน่องหนึ่งละครับ หิวแฮงครับ ขออนุญาตกินคำเปิมแหน่เด้อครับผม แซ่บแค่มื้อนี้จำสูตรบ่ได้